สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆเบิร์ดสมองสมบัติครับผม เช้านี้กะวันจันทร์ที่หนึ่ง มกราคมมือเริ่มต้นปีใหม่ครับผม ขอให้พี่น้องเบิร์ดสุผู้สุคนอยู่ดีมีแห้งนะครับผมขออวยพรปีใหม่เบิร์ดทุกทุกทุกท่านครับผม ตอนนี้ก็เวลาเจ็ดนาฬิกา นี่ครับผมบรรยากาศปีใหม่ วันเริ่มต้นแห่งปีครับผม ขอให้พี่น้อง อยู่ดีมีแห้งรักษาสุขภาพด้วยครับเด้อร่ำรวยทุกทุกท่านครับผม ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย เช้านี้พ่อใหญ่ชายกับสีผ้ามาอัปเดต ว่าวจุฬาขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบเซนของอาจารย์ป่องครับผม ปล่อยไว้แต่มื้อวาน นี่แหละครับบรรยากาศบ้านเราบาก บ้านเราบากของเรา อันนั้นก็เป็นวัดครับผม เป็นวัดเป็นโบสถ์พ่อใหญ่ป่องล่ามว่าวล่ามว่าวไว้นี่บ่ ใกล้ๆวัดนี่แหละเนาะเจ้า หากินรอวัดครับผม <laughs> หากินใกล้วัด <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งว่าวอาจารย์ป่องครับผมบัดนี้ เจ็ดโมงกว่าๆยังทีรีทีรีอยู่ คุณครับผมเจ้าของว่าวเพิ่นยืนแง้นแถแลยืนแน่เมืองว่าวเจ้าของ <laughs> มันสุดยอดอีหลีว่าวดวงนี้เนาะ <laughs> สนุกกันดังม่วนๆเดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้องผม พูนครับผม ว่าวเฮา คืนตั้งแต่มือว่านพ่อใหญ่ชายแลนกับพ่อใหญ่ป่องครับผม ตอนนี้ยังที่ดีที่รีอยู่ จุฬาหนึ่งร้อยแปดสิบเซน ขออภัยพี่น้องกล้องอาจสิสั้นแน่เพราะว่าพ่อใหญ่ชายบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำครับผม มาจากตลาดไปซื้อลูกชิ้นมาขายว่าสัน ก็เลยมาอัปเดต พามาเบิงว่าอาจารย์ป่องว่ามันสิอยู่รอดปลอดภัยเบิดคืนบ่ สุดท้ายก็เบิดคืนบานแห้งที่ดีก็เก้าบาทนี่ สุดยอดมากๆครับผม ตอนนี้สนุกก็กำลังดังยังดังอยู่ครับผม ดังดีเป็นดี นั่นครับผมอาการวาวเฮา ตอนนี้ก็ตะเวนกำลังย้อนแสง แนมเห็นวาวเหลี่ยมมามาบ <laughs> งามเป็นงามครับพี่น้องผม ฮะ มาตกไม่ใส่บท ลูกหลานครับพี่น้องผม พูดแล้วบรรยากาศอันนั้นวัดเฮาครับผม พูดเจ้าของวาวเพิ่นก็ยืนแนมเมืองวาวอยู่พุ่น <laughs> ว่าวก็ยังดังทึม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 อยู่ ดื้อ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 อยู่ฝุ่นครับผม ฝุ่นละครับผม ดื้อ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 อยู่ฝุ่นละครับผม สงสัยเมื่อคืนพ่อใหญ่ป่องถือผู้เฒ่าจมมั้ง <laughs> ว่าแม่นอนหัวตกหมอนปอกๆอยู่ <laughs> แปลวลงเด้ออาจารย์ แปลวมันลงเด้อมันสิข้างมันสิไปถือเฮือนเพิ่น เพราะว่า เพราะว่าบรรยากาศมีแต่สายไฟครับพี่น้องผมพูด กับบ้านคนครับผม ลมเทิงก็เริ่มสีอ่อนแล้วครับผม ตอนนี้ลมเทิงเริ่มจะอ่อนแล้วมือนี้บ่ฮู้ว่าสิมีลมอีกหรือเปล่า พูดแล้วครับผมวาว รีบแลบรีบแลบอยู่ครับผม ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ไส้กับอาจารย์ป่องนะครับเด้อ ฮะ เออไปแล้วครับผม เพิ่นสิไปเอื้อนหลานเพิ่นมาเอาเสือกลง มาสักชักว่าวครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องสำนีครับผม ฝาก ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับผม ทุกๆการติดตามครับผมอยู่ดีมีแห้งเบิดสู่ผู้สู่คนครับผม สวัสดีครับ